ชมคะขณะนี้กำลังเกิดเหตุเผชิญหน้ากันระหว่างชาวบ้านที่จังหวัดนครศรีธรรมราชกับเจ้าหน้าที่กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชนะคะเมื่อในวันนี้ทางกรมอุทยานได้นำเจ้าหน้าที่กว่า 600 นายเข้ารื้อถอนต้นยางพาราและต้นปาล์มค่ะที่ตำบลเขาพระตำบลพิปูนอำเภอพิปูนจังหวัดนครศรีธรรมราชบนเนื้อที่กว่า 240 ไร่นะคะแต่ว่าชาวบ้านไม่ยอมให้รื้อถอนและนำกำลังเข้ามาปิดล้อมการทำงานของเจ้าหน้าที่ค่ะ จนถึงขณะนี้มีรายงานว่ากลุ่มชาวบ้านในตำบลพิปูนอำเภอพิปูนจังหวัดนครศรีธรรมราชยังคงปิดล้อมเจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชพร้อมด้วยทหารและฝ่ายปกครองจำนวนกว่า 600 นายที่พยายามจะเข้ารื้อถอนต้นยางพาราและปาล์มน้ำมันในเขตป่าสงวนแห่งชาติเขาหลวงจำนวน 21 แปลงรวม 240 ไร่ซึ่งถูกตรวจยึดตั้งแต่ปี 2547 และศาลสั่งให้ผู้บุกรุกออกนอกพื้นที่แต่ได้รับการผ่อนผัน การเผชิญหน้าระหว่างกลุ่มชาวบ้านที่คัดค้านกับเจ้าหน้าที่เริ่มตั้งแต่เมื่อเช้าที่ผ่านมานะคะกลุ่มชาวบ้านเปิดเวทีและเขียนป้ายโจมตีไม่ให้เจ้าหน้าที่เข้าไปดำเนินการล่าสุดนายสุทธิพงษ์เทิดรัตนพงศ์รองผู้ว่าราชการจังหวัดนครศรีธรรมราชพยายามเจรจาให้ชาวบ้านปล่อยเจ้าหน้าที่ทั้งหมดแต่ชาวบ้านยื่นข้อเสนอขอเข้าไปเก็บพืชผลผลิตที่เหลือจากการรื้อถอนและเรียกร้องค่าเสียหายที่เจ้าหน้าที่เข้ารื้อถอนและจนถึงขณะนี้ยังไม่มีข้อสรุป มาตรการบังคับใช้กฎหมายในพื้นที่ป่าอุทยานแห่งชาติเขาหลวงเกิดขึ้นหลังจากสำนักงานพื้นที่อนุรักษ์ที่ 5 นครศรีธรรมราชนำกฎหมายตามพระราชบัญญัติอุทยานแห่งชาติปี 2504 และ 2507 มาบังคับใช้รื้อถอนพืชผลการเกษตรที่บุกรุกป่าสงวนแห่งชาติเขาหลวงครอบคลุม 6 จังหวัดนะคะคือจังหวัดนครศรีธรรมราชกระบี่พังงาภูเก็ตตรังและสตูลมีเป้าหมายดำเนินการให้แล้วเสร็จภายในวันที่ 15 กันยายนหลังจากพบว่าป่ากว่า 5 ล้านไร่ถูกบุกรุกและเหลือป่าสมบูรณ์เพียง50%เท่านั้นค่ะ จนถึงขณะนี้ชาวบ้านก็ยังรวมตัวกันอยู่นะคะเพื่อปิดล้อมการทำงานของเจ้าหน้าที่ขณะที่อีกด้านหนึ่งมีรายงานนะคะว่าตำรวจนำกำลังไปสมทบเพื่อสมทบการทำงานของเจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชเช่นเดียวกันค่ะสถานการณ์ล่าสุดที่กำลังเกิดขึ้นนะคะดิฉันจะสอบถามจากคุณกฤษณะทิวัฒน์สิริกุลค่ะผู้สื่อข่าวไทย PBS ค่ะสวัสดีค่ะคุณกฤษณะคะ
สวัสดีครับ
สถานการณ์ล่าสุดขณะนี้เป็นยังไงบ้างคะ
สถานการณ์ล่าสุดนะครับก็คงยังมีความตึงเครียดนะครับระหว่างเจ้าหน้าที่กับ ฝ่ายของ ผู้ชุมนุมนะครับมีการปิดกั้นถนนขุดถนนขวางไม่ให้มีการนำรถออกมาได้นะครับเจ้าหน้าที่ก็ยังคงติดค้างอยู่ด้านบนประมาณ600นายนะครับยังไม่สามารถนำรถออกมาข้างนอกได้นะครับอย่างไรก็ตามตอนเย็นที่ผ่านมานะครับมี การเจรจาพูดคุยระหว่างรองผู้ว่าราชการจังหวัดนครศรีธรรมราชนายอำเภอพิปูนนะครับแล้วก็กับแกนนำผู้ชุมนุม ปรากฏว่าได้มีข้อตกลงขึ้นมา3ข้อนะครับก็คืออย่างที่เมื่อครู่นะครับก็คืออันที่1เนี่ยก็คือ เรื่องของค่าเสียหายที่เกิดต้นยางที่อยู่ในเขตอุทยานที่เจ้าหน้าที่เข้าไปรื้อถอนทำลายในวันนี้นะครับอันที่2เนี่ยก็คือให้อาสาสมัครพิทักษ์ป่าได้เข้าปฏิบัติหน้าที่ร่วมกับเจ้าหน้าที่สายตรวจ ของอุทยานแห่งชาติเขาหลวงนะครับแล้วก็ประเด็นที่3เนี่ยก็คือให้ ชาวบ้านสามารถเข้าไปเก็บผลอาสินที่ยังอยู่ในเขตอุทยานที่ยังหลงเหลือจากการทำลายในวันนี้ ได้ต่อไปนะครับ3ประเด็นนี้ปรากฏว่าท่านผู้ว่ารองผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับได้รับ ข้อตกลงนี้ไว้แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับชาวบ้านก็ได้ยื่นข้อเสนอว่าทั้ง3ข้อเนี่ยจะต้อง บรรลุข้อตกลงในวันศุกร์นี้นะครับแล้วก็ จะต้องยึดรถของเจ้าหน้าที่ทั้งหมดเนี่ยเป็นประกันไว้ก่อนนะครับจนกว่าข้อตกลงเนี่ยจะบรรลุเป้าหมาย โดยจะปล่อยให้เจ้าหน้าที่เนี่ยเดินลงมาจากภูเขาได้นะครับแต่รถเนี่ยไม่สามารถเอาออกมาได้ต้องจอดทิ้งไว้อย่างนั้นครับล่าสุดเนี่ยสถานการณ์ยังอยู่ในขั้นตอนนี้ครับ
ค่ะตอนนี้มีวี่แววว่าทางชาวบ้านเตรียมที่จะสลายการชุมนุมไหมคะหรือยืนยันที่จะชุมนุมเพื่อที่จะอยู่ในบริเวณนี้ต่อไปเรื่อยๆนะคะ
ชาวบ้านก็คงยังยืนยันที่จะอยู่ตรงนั้นนะครับเพื่อขัดขวางไม่ให้เจ้าหน้าที่เนี่ยนำรถทั้งหมดเนี่ยออกมาได้ซึ่งรถเนี่ยก็มีทั้งรถจากกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชนะครับรถจากตำรวจตระเวนชายแดน ที่ 42 รถ ขนาดใหญ่นะครับเป็นรถฮัมวี่แล้วก็รถบรรทุกทหารจากกรมทหารราบที่ 15 นะครับ กองพันที่ 2 กองทัพภาคที่ 4จะส่งกำลังเข้ามาในพื้นที่นะครับมาสนับสนุนการทำงานของ เจ้าหน้าที่ กรมอุทยานนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ทั้งหมดเนี่ยก็ยังติดค้างอยู่ภายในทั้งหมดเลยครับ
การรวมตัวของชาวบ้านในครั้งนี้มีการตั้งข้อสังเกตนะคะว่ามีใครอยู่เบื้องหลังไหมคะหรือเป็นการมารวมตัวของชาวบ้านในพื้นที่กันเองนะคะ
การรวมตัวของชาวบ้านนะครับก็มีผู้ที่เป็นแกนนำเนี่ยเป็นนักการเมืองท้องถิ่นในพื้นที่นะครับคนแรกเนี่ยก็คือ เป็นอดีตสจนะครับชื่อที่เป็นรู้จักเนี่ยก็คือสจวอดนะครับส่วนคนที่สองเนี่ยเป็นนายก เทศมนตรีตำบลเขาพระอำเภอพิปูนนะครับเป็นสองแกนนำหลักและก็นอกจากนั้นก็มีนักการเมืองท้องถิ่นในพื้นที่อีกหลายคนนะครับเช่นสมาชิกอบต.สมาชิกสภาเทศบาลนะครับที่อยู่ในช่วงระหว่างการหาเสียงพอดีนะครับก็มีการรณรงค์มา หาเสียงทางด้านนี้นะครับก็คือมาปรากฏตัวต่อชาวบ้านแล้วก็ ถ้าบอกกันตรงๆก็ออกในแนวปลุกระดมนะครับมา ขัดขวางในการทำงานของเจ้าหน้าที่รวมทั้ง ในเรื่องของสื่อรถของสื่อมวลชนเองนะครับก็ถูกปิดกั้นติดอยู่ภายในไม่สามารถออกมาได้นะครับ
ค่ะคุณกฤษณะประเมินแล้วสถานการณ์น่ากังวลว่าจะบานปลายไหมคะจากบรรยากาศที่กำลังเกิดขึ้นนะคะ
สถานการณ์ล่าสุดนะครับก็มีความพยายามในการแก้ไขปัญหา สุดเนี่ย คาดว่าน่าจะมี เหตุการณ์อะไรบางอย่างเกิดขึ้นในช่วงเที่ยงคืนของวันนี้นะครับแล้วก็คาดว่าน่าจะปัญหาทุกอย่างน่าจะจบลง ในประมาณเที่ยงคืนนี้ครับ
ค่ะเอาละค่ะขอบคุณมากค่ะคุณกฤษณะคะ เป็นความพยายามที่จะยังเจรจากันต่อไปนะคะสำหรับชาวบ้านและเจ้าหน้าที่กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชนะคะหลังจากเผชิญหน้ากันมากว่า 10 ชั่วโมงแล้วค่ะที่จังหวัดนครศรีธรรมราช